สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุณนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนถึงสิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม ทุก subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เราเริ่มต้นด้วยพลังงานไพ่พรหมชาติเป็นดวงภาพรวมกันก่อนนะคะ ขออนุญาตเทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านนะคะ เจ้ากรรมนายเวรของท่านช่วยเปิดทางนะคะ ให้อาจารย์พยากรณ์ทำนายทายทักดวงของชาวราศีสิงห์ได้แม่นยำชัดเจนค่ะ พลังงานไพ่ประจำตัวนะคะ ท่านได้ไพ่ดาวพระเกตนะคะ สัมผัสพิเศษญาณอย่างรู้นะคะ ชาวราศีสิงห์จะเป็นคนที่มีเซนส์มีอะไรในตัวเอง เชื่อในเซนส์ของตัวเองได้เวลาอยากทำอะไรคิดจะทำอะไร จงเชื่อว่านั่นแหละ คือสิ่งที่ใช่ที่ถูกแล้วทำแล้วจะประสบความสำเร็จ ก็เหมือนมี อะไรมาบอกท่านได้นะคะ คือในจิตในหัวสมองเรามันจะรับรู้บางสิ่งบางอย่างนะคะ ในตำแหน่งการเงินได้ดาวพระอังคารนะคะ ชนะสงครามอาจอาจหาร นะคะชัดเจน การปะทะอะไรก็ตามก็จะสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ใน ตำแหน่งการเงินแปลว่าต่อให้จะมีคู่แข่งทางการค้า ท่านก็ไม่หวั่นเกรงท่านชนะนะคะได้ยอดได้ออเดอร์แบบโอ้โหถล่มทลายเงินแบบ อืมอาจจะเป็นเนาะถ้าพูดเวอร์ขายออนไลน์มันก็ไม่แน่นะคะเป็นร้อยล้านพันล้านก็ว่าไปเออมีโอกาสได้ขายอะไรก็ตามทำธุรกิจอะไรก็ตามปักนี้เฮงๆ ปังๆนะคะอ่าตำแหน่งการ contact ติดต่อมีบริวารลูกน้องที่ดี นะคะ เอ่อได้หมายเลขสี่สามอยู่ตำแหน่งการ contact นะคะ บริวารสิ่งที่พึงได้พึงมีมีลูกน้องดีเพราะฉะนั้นได้รับการตอบรับที่ดีตำแหน่งตัวตนได้หมายเลขเก้านะคะตำแหน่งเก้าสามนะคะตำตำแหน่งการเงินหมายเลขสาม อ่าแล้วก็มีสี่สามตำแหน่งสหชาซึ่งเป็นไพ่ที่ สื่อความหมายดีมากๆค่ะตำแหน่งอืมถ้าตำแหน่งครอบครัวอาจจะต้องระวัง เอ่อเรื่องของความเดือดร้อน อ่านะคะของคนในครอบครัว ระวังเรื่องสุขภาพหรือระวังเรื่องพวกสแกมเมอร์การถูกหลอกถูกโกงได้ด้วยเพราะฉะนั้น คนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรก็ตามต้องเตือนนิดนึงนะคะ เรื่องสแกมเมอร์เรื่องอะไรพวกนี้ด้วยระวังการถูกหลอกระวังเสียเงินเสียทรัพย์ได้ด้วยนะคะ เพราะตำแหน่งนี้จริงไม่ใช่ไม่ใช่ตัวท่านโดยตรงแต่ก็เกี่ยวโยงถึงว่า เราอาจจะต้องเมื่อเขาโดนเราอาจจะเป็นต้องมาดูแล support อย่างเงี้ยนะคะทีนี้ก็ เตือนนิดนึงนะคะ ในตำแหน่งลูกน้องบริวารลูกน้องดีอยู่แล้วนะคะ โอ้โหลูกน้องเสริมในเรื่องของเงินเลยค่ะถ้าเรามีลูกน้องมีผู้ช่วยเหลือดีอะนะเนี่ยเหมือนขายกระเป๋าเนาะในภาพขายกระเป๋าขายสินค้าขายอะไรก็ตามอะโอ้โหเงินเต็มเลยค่ะเต็มบัญชีกองกองเต็มโต๊ะเลยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วกระดุมพระก็แปลว่าเงินอยู่แล้วไพ่ก็บอกว่ารายได้อยู่แล้วนะรายได้ ทรัพย์ ทรัพย์ที่มีเข้าบัญชีเยอะแยะอะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นอันนี้มันอยู่ตำแหน่งเขาเรียกว่า ตีโกนหน้าลัคนาด้วยตำแหน่งที่ถึงตัวเราอะเรื่องของเงินเรื่องของทรัพย์ การลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการเสี่ยงโชคอันนี้ได้นะฮะ หมายเลขไพ่ใบนี้ก็คือ อืมหมายเลขการเสี่ยงโชคของท่านน่ะสามศูนย์ นะสามศูนย์ ดีลูกน้องดีหรือใครมีบุตรบุตรดี บุตรของท่านทำงานอะไรสักเซสประสบความสำเร็จน่ะ เรียนอยู่ก็เรียนเก่งได้ทุนอะไรประมาณนี้ไปแบบนั้นได้เลยนะคะโอ้โหเงินขยาย พบทนางกระดุมพระติดกัน โอ้โหชาวสิงห์ โอ้ บอกเลยว่าเห็นแล้วตื่นเต้นตามอ่ะเงินมันมันล้นอ่ะดูก้อนทองทองกำลังราคาดีด้วยนะ <laughs> ทั้งเงินเงินเงินสดแล้วก็ทองรูปพรรณนะ ทองอ่าทองรูปพรรณทองคำแท่งอะไรก็แล้วแต่ละเออมันมันเต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์สินมหาศาลล้นพ้นอืมนะคะต้องบอกเลยร่ำรวยมากๆศัตรูไม่มีเลยค่ะปัญหาอุปสรรคอะไรแก้ไขได้หมดนะ ในตำแหน่งคู่ครองคนรักโอ้โหคู่ครองก็แบบ อยู่กันจนแก่เฒ่าเป็นคู่ คู่สามีภรรยาที่จะเป็นคู่สร้างคู่สมเป็นคู่ในอดีตชาติที่มาเจอกันก็ว่าได้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองในอนาคตแน่นอนแบบนี้เห็นไหมคะลูกหลานบริวารดี คุณได้คู่ของที่เสริมดวงเสริมโชคเสริมทรัพย์อยู่ด้วยกันแล้วร่ำรวยมีหน้ามีตาของ ตระกูลอะไรประมาณนั้นโอ้ยไพ่สวยมากภพพันธุนะคะ หมายเลขอะไรเอ่ยสวยนะ เอ่อหมายเลขสามสองอืมโอเคต่อไป ในตำแหน่งสุขภาพเนี่ย เอ่อคือไพ่ขึ้นหนูอ่ะขี่หนูว่องไว นะคะว่องไว ฉลาดเฉลียวปราดเปรียวคล่องแคล่วอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์มองไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพสุขภาพแข็งแรงจ้า ในตำแหน่งสุภาชื่อเสียงความสำเร็จโอ้โหได้ไพ่ดีละภูมิปาโลเลิกอะค่ะถ้าเลิกทางโหราศาสตร์เลิกนี้เป็นเลิกแห่งความมั่นคง เวลาสร้างบ้านปลูกบ้านนะ ตั้งศาลอะไรก็ตามเขาจะใช้ภูมิปาโลฤกษ์ได้นะคะเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงบ้านที่ดินทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้น เหมือนวางเสาเข็มอะนะในในในไพ่นะท่านอาจจะมีฤกษ์ ที่จะ อืมทำบ้านหรือเปล่านะคะ อ่าท่านจะมีความสำเร็จในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง มีชื่อเสียงมีความสำเร็จอ่าตำแหน่ง ตำแหน่งเติบโตถูกผลักดันผู้ใหญ่อุปถัมภ์ อ่านะคะหรือเดินเรื่องเอกสารไปต่างประเทศ สุภาพแปลว่าเดินทางได้ปลอดภัยไปไหนก็ได้นะคะ ต่อไปในตำแหน่ง กรรมการงานได้ไพ่ดีอีกแล้วนะคะเรือนหลวงค่ะ เออมีอยู่มีกินค่ะเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งปรับยศนะคะ ไพ่สวยมากเลยอะนะคะ หมายเลข เจ็ดศูนย์อันนี้หมายเลขอะไรที่ท่านได้หมายเลข เจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดศูนย์อืมสวยดีนะคะ อ่าอยู่ในภพที่ดีสุภกรรมะ ก้าวหน้ามั่นคง อ่าอยู่ได้จนเกษียณการงานนะคะดีมากโอ้โหดีอีกละ ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไปกราบขอพรองค์พระประธานในโบสถ์ได้ท่านจะมีโชค นะคะ เจริญรุ่งเรืองสมบูรณ์แบบชื่อเสียงความสำเร็จอยู่อยู่ อยู่ตำแหน่งเสี่ยงโชคด้วย ลาภะ หมายเลขสามเจ็ดอืมมีโชคลาภแน่นอนแบบนี้นะดูดิไพ่ขึ้นสวยมาก โอ้โหใบปิดก็เป็นเรื่องเงินเรื่องโชคและฉัตรเงินฉัตรทอง นะมีอยู่มีกินครอบครัวดีมั่งมีสีสุขดูดิผลหมากรากไม้กล้วย แตงโมมะพร้าวโอ้เยอะแยะไปหมดเขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ ดวงปักนี้ชาวราศีสิงห์อาจารย์เห็นแบบนี้ก็ บอกเลยว่าปักนี้ท่านสบายแล้วโชคลาภเข้ามาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นทรัพย์ขอให้โชคดี ต่อด้วยดวงความรักค่ะ คนมีคู่นะคะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่ชาวราศีสิงห์นะคะ ขอฟังชาวราศีสิงห์พลังงานไพ่บอกอะไรเรื่องราวของท่านเป็นยังไงอยู่ สี่เหรียญ ลักษณะไพ่เหมือนเขาเรียกว่า ปรับปรับสมดุลตัวเองได้มีความมั่นคงในตัวเองมีความนิ่งมีความสงบ มีความคิด ที่ลึกซึ้งมีหลักเกณฑ์ในชีวิต เป้าหมาย อะไรก็ตามที่จะทำอ่าถ้าเป็นเป้าในเรื่องของการเติบโตในเรื่องเงิน เพราะเป็นไพ่เงินนะท่านก็ทำสำเร็จ ท่านมีความมั่นคงทางจิตใจมากโอ้โหดูสิมีอำนาจมีแบบ power มีความ ชัดเจนในตัวเองมีความ active อาจารย์เชื่อว่าคนที่มีพลังงานอย่างนี้ทำอะไรก็สำเร็จนะ ปักนี้ท่านมีแบบนั้นจริงๆมีความมั่นใจมีความ active อะนะคะ สองดาบนะมีไอเดียสองดาบคือความคิดจินตนาการความฝัน แค่หลับตาเนี่ยท่านเห็นทุกอย่างละ ในสมองมันมันผุดไอเดียขึ้นเยอะแยะไปหมดว่าจะทำโน่นจะทำนี่เป็นหรือเปล่าคะ อ่าแล้วโอกาสมันเข้ามาด้วยนะเหมือนจักรวาลยื่นโอกาสดีๆ อ่านะคะยื่นโอกาสดีๆฟ้าท้องฟ้าแสงสีทอง นะจักรวาลเปิดดวงเปิดทางให้กับท่านโอ้โหความรักด้วยดิ หกไม้ นะคะ คือบอกเลยว่าความรักเขาคนเนี้ย ยืนเคียงข้างท่านแน่นอน มีคนแบบแสดงความยินดีอ่ะดูดิคะคนรายล้อม เพราะฉะนั้นถ้าท่านรอความรักอยู่ถ้าไม่เข้าใจกันนะอาจจะมีเกณฑ์แบบ คำพูด อะไรก็ตามที่มัน เขาเรียกว่า เอ่อมีความขัดแย้งกันนิดนึงแหละถ้ามองอย่างนี้แต่แล้วเขาจะเป็นฝ่ายกลับมาขอคืนดีขอโอกาสคุณแล้วกลับมารักกันใหม่ หมายเลขหกทุกใบมันคือการ return แต่สถานการณ์ความรักมันคือความนิ่งนะคะความนิ่งที่คุณก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยฉันไม่ผิดฉันก็ ทำดีที่สุดแล้วแล้วก็มั่นใจในตัวเอง ฉันไม่ได้เป็นคนผิดอะไรอ่ะ ฉันก็จะอยู่อย่างนี้แหละอ่ะคุณมาคุณคุณกลับมาถ้าคุณรักฉันคุณคุณกลับมาคุณมาขอโทษ ฉันก็โอเคกับคุณแต่ถ้าคุณไม่กลับมา ฉันก็อยู่ของฉันได้อืมพลังงานไพ่เป็นแบบนั้นเลย เหมือนมีปัญหาแต่คุณไม่ง้อคุณหยิ่งคุณมีศักดิ์ศรีคุณรักศักดิ์ศรีค่ะราชาดาบกับสี่เหรียญ ถ้าพูดเรื่องความรักก็ต้องแปลแบบนี้ นะคะถามว่าคุณคิดถึงคิดถึงแต่นิ่งอ่ะ เออคิดถึงหัวสมองเราก็คิดถึงเขาอ่ะ แต่เราไม่มีถ้า ถ้าทีทีท่าอะไรว่าจะเอ้ย contact ไปในที่สุดเห็นไหมเขาทนได้ที่ไหนเขาก็ต้องเป็นฝ่าย contact แล้วกลับมา ขอโอกาสจากคุณขอความรักขอเริ่มต้นขอความชัดเจนมากขึ้นนะคะ โอเคเรามาดูเขาอีกทีค่ะ พลังตัวเขาอะก้าวไม้เท้า เขาอยากพูดคุยไม่ใช่แค่กับคุณอาจจะคุยกับ เอ่อพ่อแม่นะญาติผู้ใหญ่คุณอืมมีความจริงจังมากขึ้นเลย strength มีความที่จะอยากแบบ เขาเรียกอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไม่ ไม่ต้องแปลว่าการ control นะคะเพราะว่าเป็นลักษณะเหมือน สิงโตเชื่องเชื่องนะคะมันเหมือนมีความเต็มใจอะนะเพราะฉะนั้นมันก็แปลว่าการมีความรักด้วยกันต่างคนต่างมีใจ รักปฏิพัทธ์ต่อกันอ่ะอ่าใจรักไม่ได้ถูก รังแกหรือถูกข่มขู่หรือถูก เอ่อขืนใจอะไรก็ตามไม่มี นะคะเขาอะ อยากที่อยู่กับคุณแบบเสมอภาคอะเห็นไหมยืนอยู่บนแท่นเดียวกันเนี่ย เขามีความรู้สึกโอ้อยากเป็นครอบครัวเห็นไหมคะสิบ Ten of Pentacles สิบเหรียญชุดนี้สวยงามมากเห็นไหมคะอยากเป็นครอบครัว มีคนรับรู้มีสักขีพยาน โอ้นะคะ ผู้ใหญ่ก็ได้เพื่อนก็ได้สังคมรับรู้มั่นหมายแต่งงานเป็นครอบครัว นี่คือสิ่งที่เขา ฝันปรารถนานะคะเขาจะปลดล็อกทุกปัญหาที่เคยมี เห็นไหมเป็นภาพถ้าเขาติดขัดอะไรอยู่ มีอะไรพันธะผูกพันอะไรอยู่ก็ตาม ใช้มีดตัดเชือกแล้วมันแปลว่าเขาตัดปัญหาทุกอย่าง เพื่อคุณนะคะเขายอมทุกอย่างเพื่อคุณ เขาพร้อมที่จะแบบ แขวนชีวิตเขาไว้กับคุณได้ อ่าเขาอยู่กับคุณได้ตลอดไปอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคเรามาดูไพ่อนาคต อนาคตความรักความสัมพันธ์ จะเป็นยังไงมีความสุขขนาดไหน ไพ่สรุปนะ เป็นเรื่องของความถูกต้องแน่นอนค่ะ และอาจารย์จะแปลไพ่ใบนี้ Justice ใบนี้มันเหมือนกับคนสองคนเนี่ยมันแน่นอนแหละความคิดเห็นมันอาจจะไม่เหมือนกัน นะคะ ขนาดคนเกิดมาจากพ่อแม่เดียวกันก็ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เหมือนกันเราคนละพ่อคนละแม่มาอยู่ด้วยกัน มันยิ่งมีความต่างเยอะแต่บนความแตกต่างนั้นมันคือการ balance การยอมรับฟังความคิดเห็นอีกฝ่าย นะคะการยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น ไม่ว่าจะเป็นขาวเป็นดำมันก็อยู่ด้วยกันได้อะไรประมาณนี้เห็นไหมคะไพ่ห้าเหรียญชุดนี้ก็สวยงามอาจารย์ปิดไพ่ไว้นิดหนึ่ง นะคะมันเป็นลักษณะของ จับมือกันไม่ว่าความรักของท่านจะเป็นหญิงกับหญิงเหมือนในภาพชายกับชายหญิงชายทั่วๆไปก็ตาม แต่เป็นการให้โอกาสกันเป็นการที่จะ เหมือนกับ อืมอาจารย์ปิดไพ่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์เนาะ อ่าเป็นความรักที่พร้อมที่เดินหน้าไปด้วยกัน อ่ามีเป้าหมายเดียวกันไพ่เหรียญที่อยู่ตรงกลาง พวกคุณรวมจิตใจเป็นหนึ่งเดียวมีเป้าหมายในชีวิตมีเป้าหมายในการที่จะ ทำกิจกรรมทำความสุขอะไรทุกอย่างที่มันต้องแชร์กันเลยอ่ะ จะไม่จะไม่มีการเอารัดเอาเปรียบไม่มีการที่จะ เอ่อ ทำให้อีกฝ่ายมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้มันไม่เท่าเทียม อาจารย์มองไพ่เนี่ยมันคือเท่าเทียม ของสองสิ่งอยู่ด้วยกันได้บนความแตกต่าง และเคารพซึ่งกันและกัน Justice คือการเคารพนะคะ เคารพการการมีความเคารพต่อกันการให้เกียรติกันเนี่ย คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของของคนน่ะ ของคนในสังคมเลย การปฏิบัติแบบนี้ระหว่างคุณกับเขาจะเกิดขึ้นแล้วเกิดความสมดุล เกิดความสุขดูดิ Empress ถ้าคุณเป็นหญิงคุณก็เป็นเป็นหญิงที่คุณจะรู้เลยว่าคุณโชคดีที่สุด ที่ได้เขาคนนี้ มาเป็นคู่ชีวิต ไม่ว่าคุณเป็นชายเป็นหญิงเพศที่สามก็ตามนะ คุณจะรู้เลยว่า ตั้งแต่มีคนนี้เข้ามาชีวิตคุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณมีความสุข เขาเข้ามา support เข้ามาให้ความรักความอบอุ่นกับคุณมากๆ อัศวินถ้วย ยื่นถ้วยยื่นความรักให้คุณ นะคะ เขาพร้อมที่จะเหมือนกับ อืม ให้ ให้ความสุขที่ที่คุณปรารถนาได้อะ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไร ถ้าเขาหามาได้อะ เขายินดีทำเพื่อคุณ โอ้โห ถ้าได้คู่รักแบบนี้นะ ก็จงภูมิใจเถอะ ดีใจเถอะ อาจารย์ว่านะ โอเค เรามาดูข้อความที่เขาอยากจะบอก คุณผ่านไพ่นะคะ พลังงานไพ่น่ะ ข้อความถอดใจเขาออกมา เขาอยากบอกอะไร โอ้โห เขาบอกว่า I often dream about you ฉันฝันถึงเธอบ่อยๆเลยนะ ฝันว่าได้อยู่ใกล้ชิดกัน เป็นภาพหญิงชายกำลังแบบ กอดกันแล้วมีรูปดอกกุหลาบสีชมพูขึ้นเต็มเลย ใบที่สอง เขาอะ มองทุกสิ่งทุกอย่างอะมันเป็นไปได้นะ อาจารย์จะแปลจากความ ไม่ได้ข้อความเสมอไป อาจารย์มองจากภาพก็แล้วกัน แล้วแต่ แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน แต่อาจารย์เห็นต้นไม้อะ ต้นไม้ต้นเนี้ย มันแผ่ขยายกิ่งก้านสาขา อาจารย์ยังมองว่าคนคนนี้เขามองว่าชีวิตคุณกับเขาอะมันพร้อมที่จะแบบเปิด เปิดแล้วก็เปิดถึงความสุข ความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่ ที่เขาอยากจะบอกคุณว่าเฮ้ย ฉันรักคุณนะ ฉันคิดถึงคุณบ่อยๆเลย แล้วฉันก็ฝันเห็นอนาคตร่วมกันกับคุณนั่นแหละ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก เออนะคะ อะไรก็ตามที่ คนเรามันอาจจะเคยเป็นแบบอยู่คนเดียวแล้วมีอีโก้ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มามีอีกคนอยู่เคียงข้างแล้ว การใช้ชีวิตคู่เนี่ย มันต้องปรับ เขาเลยบอกว่าเขาอ่ะ จะต้องปรับ ความคิดทัศนคติบางอย่างของเขาเพื่อเข้ากับคุณให้ได้ เขาจะลดอีโก้ของเขาลงเพื่อคุณเลย นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ โอเค เรามาดูผ่านไพ่ Romance Angel ค่ะ โอ้โห ไพ่นะคะ very soon นะคะ เร็วๆนี้ คุณกับเขาจะได้เจอกัน เขาจะทำให้คุณมีความสุข ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณไม่สบายใจ เขาจะช่วย นะช่วยคลี่คลาย ช่วยฮีลใจคุณ นะ support คุณ บอกเลยเขาจะทำทุกอย่างให้คุณมีความสุขวางแผนอนาคตร่วมกับคุณมีลูกด้วยกันก็ได้ เป็นความพยายามแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วเกิดความมั่นคงนะคะ children คือมันเริ่มจากเล็กๆแล้วมันไปใหญ่ๆไม่ใช่เริ่มจากใหญ่ๆแล้วพังนะคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะมั่นคงมันค่อยๆค่อยเป็นค่อยไป แล้วมันมั่นคงค่ะ อาจารย์มองว่าอะไรที่มันก้าวกระโดดมากๆอ่ะมันก็ อาจจะมีความเสี่ยง แต่ถ้าอะไรที่เราเริ่ม เริ่มไปทีละนิดน่ะ มันจะเริ่มแบบ เริ่มสร้างฐานที่ ที่มั่นคงและการปรับนะคะนี่คือดวงท่านนะขอให้คำแนะนำ ขอพลังงานไพ่สองใบ ถ้าอยากแนะนำอะไรกับชาวราศีสิงห์บ้างให้บอกว่ายังไง เอ่ม ปรับเปลี่ยนมุมมอง ใบที่สอง โอกาสใหม่ๆจะมา อย่ามองด้วยอคติแบบเดิมๆได้เวลาพ้นจากสิ่งเดิมนะคะเพราะฉะนั้นหมายเลขสิบสองกับสี่แปดเนาะ พลังงานไพ่บอกให้คุณน่ะ นะคะต้องเปลี่ยนแปลงความคิด อะไรก็ตามที่มันเป็น เหมือนเราคิดใน ในมุมจากของเราอ่ะ เราจะต้องมองมุมของคนอื่นด้วยเอามุมของคนอื่นมาเติมเต็มเพื่อให้ เพื่อให้มันเป็นมุมมองใหม่แล้วก็มันมีประโยชน์กับตัวเรานะคะแล้วก็ อะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของความสุขในเรื่องของประโยชน์ กับตัวเราเอง ก็น่าจะบอกว่าถึงเวลาที่จะละทิ้งสิ่งนั้นแล้ว move on นั่นแหละค่ะนะคะ move ออกมาจากสิ่งที่มันเป็นทุกข์ โอกาสใหม่ๆถึงจะเกิดขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่เรายังยึดติดกับสิ่งที่ เราทุกข์ เรา เราปลดปล่อยไม่ได้เราวางลงไม่ได้ สิ่งใหม่ๆก็ไม่กล้าเข้ามา นี่คือคำแนะนำจากไพ่นะคะ เพชรอัญมณี มาอยู่ในมือแล้ว เราต้องรับสิ่งใหม่ๆนั้นเพราะมันมีค่าจริงๆนะคะโอเคเรามาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดนะคะ อันนี้โสดโสดจริงๆโสดสนิท <laughs> และโสดแบบมีความสุขด้วยนะไพ่ The Fool ชุดนี้นะคะ เป็นไพ่ The Fool ที่ เอ่อชุดอื่นจะเป็นรูปคนยืนอยู่บนหน้าผาเนาะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าชุด After Tarot อืมนะคะ มันก็จะตรงข้าม ตรงข้ามกันกับ Before Tarot เอ่อไพ่ The Fool เป็นชุดที่หันหน้าเข้ามา เจอต้นดอกไม้ที่แบบสวยงาม มีสุนัขเป็นเพื่อนอะไร มีแสงพระอาทิตย์ที่ ฉายแสงลงมา มันเหมือนให้ความอบอุ่นให้ความสว่างใสชุดที่แบบดูแบบ มีความสุขอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ยึดติดอะไร พร้อมที่จะทำตามจินตนาการของตัวเอง อาจารย์จึงมองคนโสดตอนนี้มีความรู้สึกว่าเราได้หลุดพ้น เราเป็นอิสระจริงๆ เรากำลัง ทำตามเป้าหมายตามเส้นทางชีวิตที่เราจะก้าวเดินด้วยตัวของเราเองด้วยความภาคภูมิใจ ด้วยความที่อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่มันฉีกแนวเดิมๆด้วยมันเป็นความสุขโอ้โหดูดิ หนึ่งเหรียญแล้วมันเป็นความสุขแล้วมันดึงดูดเอาสิ่งที่เป็นโชคลาภเป็นเงินตรา เป็นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆนะคะ อาจารย์นึกถึงไพ่คำแนะนำเมื่อกี้เลยว่ามันถึงเวลา move on จากสิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์กับความสุขอะนะคะพอเราเริ่มต้น สิ่งใหม่ได้เปิดใจกับสิ่งใหม่ได้มันเหมือนพลังงานของของความสุข energy ดีๆอะ positive นะความคิดแบบ positive มันทำให้คุณน่ะ ได้รับพลังที่ดีเข้ามาโชคลาภมัน มันมันจะเลื่อนเข้ามาหาคนที่ หน้าตาดียิ้มแย้มแจ่มใสคนที่มองพลังบวกค่ะ เออมันเป็นแบบนั้นจริงๆเห็นไหม เออ ความรักคุณก็จะเจอคนที่แบบ อ่อนโยนเอาอกเอาใจยอมทำทุกอย่าง เพื่อคุณโอ้โหดูดิคุณอาจจะเจอคนรักที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรืออาจจะแปลคนละประเทศคนละศาสนาคนละจังหวัดก็ได้แต่เป็นคนที่มีฐานะดีเข้ามา เป็นคนที่โอ้โหพร้อมที่จะ support พร้อมที่จะ อยู่เคียงข้างกันพร้อมที่จะ เรียนรู้และก็ balance ให้เกียรติซึ่งกันและกันรับฟังความคิดเห็นของกันและกันไม่ได้ยึด ไม่ได้ยึดความคิดเห็นของตัวตัวเองเป็นใหญ่ หมายเลขสามเนี่ยอาจารย์มองมันเป็นพลังงานของของการที่ balance จริงๆนะ เนี่ย สองคนกำลังเหมือนให้ช่างทำบ้านแต่สองคนเนี่ยปรึกษากันแล้วทำยังไงคือคือคอยตามกันว่าเออเติมแต่งตรงโน้นตรงนี้ อาจารย์อ่านตามหน้าไพ่ไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาพูดทีหลังเพราะฉะนั้นถ้ามองความรักล่ะมันก็แปลว่าคนโสดจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิต เป็นคนที่ มองว่าเป็นเนื้อคู่กันได้เพราะไพ่นี้มันแปลว่าการจบลงด้วยความแฮปปี้มากๆยิ่งชุดนี้บอกเลยมีความสุขเพราะเป็นหญิงชายอยู่ด้วยกันในรวงข้าวนะหรือรวงช่อมะกอกก็ตามมันคือความสมบูรณ์พูนสุข คุณจะเจอคู่แท้และเป็นคู่ที่ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขค่ะ อาจารย์ขอพลังงานเพิ่มอีกสักห้าใบสำหรับคนโสดค่ะ Tower คือการเปลี่ยนแปลงแบบ เฉียบพลันหรือกระทันหันเกิดขึ้น นะคะเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามนะคะที่มันจะเกิดขึ้นถ้ามันจะจบจริงๆถ้าอะไรมันจะก็ก็เหมือนที่บอกก็ปล่อยมันไปแล้วคุณน่ะสามารถที่ก้าวข้ามแล้วมันเหมือนกับ มันมันถึงเวลาในสิ่งที่ไม่ใช่มันต้องมันต้องไปจากชีวิตคุณนะนะคะ การที่ ได้จบ มันก็คือเป็นสิ่งที่ดีนะคะการที่เราไม่ได้ยื้อกับสิ่งที่มันทุกข์อ่ะ การที่เราจะต้องไปเจอสิ่งใหม่ที่มันดีสำหรับกับชีวิตเราอะไรที่มันเจ็บปวดทรมานใจ มันไปจากคุณได้แล้วมันถึงเวลาแล้วคุณจะไม่ได้ทนทุกข์ทรมานที่ต้อง เหมือนคนวิ่งฝ่าสายฝนนะเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานกับคนที่ไม่มีใจอะไรให้อย่างเงี้ยนะคะคนโสดคุณถึงเวลาเปลี่ยนการเริ่มต้นใหม่ๆจริงๆค่ะ The Magician ขยายด้วย Emperor คุณจะเจอคู่ที่แบบมีพลังมากๆเป็นคนที่ มีชื่อเสียงอำนาจบารมีมีฐานะมีความเป็นอยู่ที่ดีมี โอ้หน้าตาดีดีโปรไฟล์ดีเจรจาดีมนุษยสัมพันธ์ดีอุดีเลิศดีเลิศต้องบอกว่าดีเลิศ เจอคู่ที่ร่ำรวยมากๆก็ว่าได้เจอคู่ที่ รวยเงินรวย ความรักแล้วก็รวยแบบ จิตใจด้วยไม่ใช่ ไม่ใช่เจอคนที่ต่อให้รวยแต่จิตใจไม่ดี หรือไม่ได้รักเราจริงมันก็ไม่มีประโยชน์แต่นี่คุณจะเจอคนที่ใช่จริงๆคนที่จักรวาล สรรมาให้คุณแล้วเลือกมาให้คุณแล้วที่คุณจะเจอจงรับเอาค่ะ โอเคเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและอาจารย์ขอกำลังใจนะคะถ้าใครยังไม่ได้ติดตามขอกำลังใจนะคะกด subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ